สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Good Time and Car นะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆที่ชอบรถบ้านรถสวยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ เผื่อว่ามีรถที่กำลังมองหาหรือสนใจราคาไม่แพงนะครับ มีเข้ามาใหม่จะได้แจ้งเตือนพี่ๆเพื่อนๆให้ทราบด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ก็จะมีรถสไตล์ อีโก้คาร์นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะครับ ก็มาพร้อมกับ รถ ที่มีความพร้อมในเรื่องของการใช้ที่มีความอเนกประสงค์มากๆ เป็นแบบ 5 ประตูนะครับ ซึ่งก็คือ MG3 นะครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ รุ่นดีนะครับ เป็นรถปีออกปี 2017 นี่เลยนะครับ ถามว่าเป็นรถที่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ น่าใช้มากๆเลยทีเดียวนะครับพี่ สวยงามลงตัวนะครับ ภายนอกนั้นมาพร้อมกับ ชุดแม็กขนาด 15 นิ้วนะครับ ชุดยาง สวยงามลงตัวพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ช่วงล่างยังกับป้ายแดงเลยนะครับ สภาพใกล้เคียงป้ายแดงมากๆครับผม คันนี้นะครับ สามารถผ่อนเริ่มต้นไม่แพงเลยนะครับ เริ่มต้นเพียงเดือนละ 4,221 บาท ที่ 72 เดือนเท่านั้นเองนะครับพี่ หาใช้อยู่หรือจะดูเป็นเงินสดราคาคันนี้ก็ไม่แพงนะครับ ราคาทางร้านเขาตั้งลดราคาอยู่ตอนนี้ 219,000 บาท เท่านั้นเองนะครับ ถูกมากๆเลยนะครับ มองหาใช้อยู่พี่ๆเพื่อนๆแนะนำเข้ามาดูเข้ามาดูรถมาลองขับให้มั่นใจก่อนตัดสินใจได้เลยนะครับ จริงสวยกว่าในรูปแน่นอนครับ อยากให้มาดูมาชมกันนะครับ ได้ รถมือเดียวป้ายแดงคุ้มจริงๆครับคันนี้ ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากรับชมกันต่อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ